สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ คุณสามารถกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ หรือใครจะกดนะคะ สมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ส่งกระแสจิตกระแสใจมาว่าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เริ่มเลยนะคะ ฉันรู้ว่าช่วงเนี้ยฉันดื้อ ฉันอาจจะดื้อมานานแล้วล่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเธอเองอาจจะไม่ได้รู้สึกโกรธ ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้มันเหมือนมีพลังงานการต่อต้านอะไรบางอย่าง เธอเองอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะทนกับความดื้อของฉัน เบื่อเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าอยากแบบอยู่กับตัวเองเลิศเลิศเชิดเชิดไม่อยากจะแบบมานั่งเอาใจใส่ฉันหรือมานั่ง เอาใจฉันแล้วอะเพราะว่าที่ผ่านมาฉันก็น่าจะทำเรื่องให้เธอสาหัสสากรรจ์เหมือนกัน เธอเหมือนอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิต แล้วก็อยากได้คนที่มาคอยดูแล support ที่ผ่านมาฉันเองอาจจะเอาแต่ใจตัวเองไป แล้วอาจจะละเลยความรู้สึกเธอตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยได้ support เธอเหมือนที่เธอต้องการ แล้วก็บ้างานมากๆ จนเธอรู้สึกว่ามันเหนื่อย ความสัมพันธ์มันเหนื่อย งานก็เหนื่อย ความรักก็เหนื่อย ไม่มีอะไรที่มันไม่เหนื่อยเลย พอมันเกิดความเหนื่อย ความสัมพันธ์มันก็เลยรู้สึกไม่ happy และฉันก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกด้วย พอไม่ค่อยแสดงออกความสัมพันธ์มันก็เลยดูเหมือน อยู่ไปวันๆ ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น ไม่มีอะไรดีขึ้น ทั้งที่ผ่านมาเธอเองก็พยายามมามากในความสัมพันธ์ แต่เป็นฉันเองที่ไม่ค่อยพยายามในความสัมพันธ์เท่าไหร่ ทีเนี้ยความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนไม่เท่ากัน พอเหมือนไม่เท่ากันเนี่ย เธอก็เลยรู้สึกว่า หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จริงใจ ถ้าสมมติว่าจะปล่อยมือจากกันไปเนี่ย มันจะ work ไหม เธอก็ค่อยๆห่าง ฉันรู้นะว่าตอนนี้เธอมีระยะห่างมากๆ ห่างจนฉันรู้สึกว่าคนที่เคยทุ่มเทในความรักอะ หรือคนที่พยายามในความรักตอนนี้เหมือนกำลังเปลี่ยนไป เหมือนไม่ใช่เธอคนเดิม เธอเหมือนไม่ได้พยายามแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา ความพยายามเธอหยุดแล้ว เธออาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ อาจจะอยากหาใครสักคนหนึ่งที่สามารถดูแลและทุ่มเทหรือแบบความรักมันเท่ากันได้อะฉันรู้นะว่าเธอถอยห่างออกไป มากๆแล้วด้วย แต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่ฉันกำลังจะทำก็คือ ฉันไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปในทิศทางนี้ แต่ก็ไม่อยากควบคุมความสัมพันธ์เกินไปไม่ได้อยากมานั่งบังคับตัวเองว่าอุ๊ยจะต้องพยายามนะ แต่ก็ไม่อยากจะเสียเธอไปอ่ะ คือความรู้สึกมันก็เริ่มตีกัน ตอนนี้เธอให้อิสระกับตัวเองเต็มที่แหละฉันรู้ แต่ฉันเองเนี่ย ก็ คือแบบก็อยากให้อิสระกับเธอนะ แต่ก็ยังอยากไปต่อด้วย แต่ก็ไม่อยากฝืนตัวเองด้วย คือตอนนี้มันก็เลยเหมือนตีกัน หรือจะยืนหยัดเพื่อตัวเองดีว่าต่างคนต่างไป มันจะมีความสุขมากกว่าไหม เพราะตอนนี้เธอไม่กลัวอะไรละ เธอไม่กลัวกับการที่จะมีฉันหรือไม่มีฉัน เธอก็ไม่ได้รู้สึก อะไรแล้วอะเหมือนเธอ happy อะแต่ฉันเองไม่ค่อย happy เท่าไหร่ กำลังจะถามตัวเองว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี หรือจะปล่อยให้เรื่องราวมันจบไป แต่ถ้ามันจบไปจริงๆ ฉันเองเนี่ย มันจะได้รับผลกระทบ และซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าไอ้ผลกระทบเนี้ยฉันจะอยู่ได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องแก้ก็อาจจะต้องเป็นแก้ที่ฉันเนี่ยแหละ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกนะคะ เลข 22 เลข 8 เลข 16 เลข 43 นะคะ มีธาตุนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก วันอังคารนะคะ วันพุธ วันจันทร์ วันศุกร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย